สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศนะคะ แถวบ้านแม่ส้มมาฝากค่ะ ท้องฟ้าสวยมาก ไม่จำเป็นต้องไปทะเลก็เห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆได้จ้า ขับรถกลับบ้านมาเจอนี่อีกด้วย หลังจากจะไปเก็บบรรยากาศท้องฟ้าเนาะกลับมาเจอสายรุ้งค่ะ อันนี้น้องแก้มเป็นคนขับนะคะ นี่หน้าบ้านแม่ส้มก็มีรุ้งค่ะ สวยมากๆค่ะชอบ อันนี้คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เริ่มออกอีกแล้วจ้า ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ หลังจากเก็บภาพสวยๆแล้วแม่ส้มก็รีบเลยค่ะ ไข่เป็ดเอามาต้ม วันนี้แม่ส้มจะทำอะไร แม่ส้มจะทำพะโล้ค่ะ ก็โขลกพริกไทยค่ะ พริกไทยเม็ดเอามาโขลกนะคะ แล้วก็โขลกกระเทียมตามด้วยรากผักชีค่ะสามเกลอใส่ลงไปนะจ๊ะน้ำของพะโล้มันจะได้ข้นๆค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ได้แล้ว แม่ส้มใช้หมูสามชั้นนะคะ เอาหมูสามชั้นเนี่ยลงไปคั่วค่ะเพื่อนๆคั่วเพื่อที่จะให้น้ำมันเขาออกมา แล้วเราก็เอานี่สามเกลอลงไปผัดค่ะ ผัดแบบนี้นะคะ ผัดให้หอมๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วพะโล้เนี่ยจะมีความน้ำข้นแล้วก็ น้ำไม่ใสเจ๋งๆเหมือนตอนที่เราแบบไปซื้อเขาอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงพะโล้วันนี้ใช้ผงพะโล้1ซองครึ่งนะคะ แล้วก็ผัดแบบนี้ไปจ้าเพื่อนๆจ๋าพอหลังจากผัดไปคิดว่าหอมได้ที่แล้วแม่ส้มก็เติมน้ำล้างครกที่โขลกผงพะโล้เมื่อกี้นี้แหละค่ะเสียดายของที่มัน ติดไว้ อันนี้คือน้ำตาลห้วยกดค่ะ เป็นน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆเป็นน้ำตาล ต้นตาลนะคะ <laughs> แถวห้วยกดต้นตาลเขาจะเยอะนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็รอเดือดปุดปัดปุดปัดไปนะคะ ก็เติมไข่ ไข่นี้แม่ส้มแช่ซีอิ๊วดำนะคะ มีเพื่อนๆถามว่าไข่เนี่ยแช่ซีอิ๊วดำใช่ไหมใช่ค่ะ แช่ให้ความดำมากความดำน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่เริ่มได้แล้วเพื่อนๆเห็นไหม เนื้อจะข้นมากนี่หลังจากทำอันนี้เสร็จเก็บบรรยากาศของผีเสื้อมาฝาก มันสวยค่ะผีเสื้อตัวนี้สวยมากก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆดีกว่าจ้า ดูผีเสื้อสวยๆแล้วเราก็ไปจัดโต๊ะจัดจานนั่งกินข้าวกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ส้มอยากกิน พะโล้หมู ก็เลยจัดไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แทงไม่ออก แล้วก็มีนี่ค่ะ ยำปลาเค็ม แล้วก็ไข่เค็มปลากุเลาเนาะ นี่จ้ะ มาเพื่อนๆ หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันค่ะ น้องเวเสียงอะไรอะลูก เสียงโทรศัพท์ปะ
เสียงไอ้โทรศัพท์เครื่องเก่าเสียงโฆษณา
ปิดเลยลูก
ปิดไม่เป็น
โอเค ขอบคุณครับ <laughs> มันดัง
แม่กินอะไรล่ะ
อร่อย หอมค่ะ หอมปลา
ไม่ชวนเลยนะ
สามชั้นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
แม่ส้มแม่จุกจะทำให้น้องเวกับแก้มติดเชื้อ
เชื้ออะไรลูก
ตอนที่พี่แก้มป่วยอ่ะ แม่จุกต้มพร้อมกันสองอันเลยอ่ะ
ไป
แบ่งกันคนละห่อ
ไป
อันนั้นมันเราก็ต้มพร้อมกัน
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
คำใหญ่ๆนะคะ
โอ้ย
อืม
เอาคนละครึ่งก็ได้ อีกอย่างหนึ่งแม่จุกจะหักทำไม
น้องแก้มชอบมากเลยนะคะพะโล้ ข้นๆเลยค่ะ
วันหลังให้แม่ส้มต้มให้ก็ดีอยู่แหละ
หอม ลมหนาวโยกแล้วค่ะ อืม อืดแล้วมั้งลูก
คนชอบกินอืด
แม่ส้มช่วยด้วย แม่จุกทำผิดอ่ะ
ไม่ผิดหรอก
เอ้าก็น้อยอยากให้แม่จุกต้ม ที่อันแต่แม่จุกต้มพร้อมกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาแบ่งได้
แม่จุกก็แบ่งไม่เท่ากันอีกอ่ะ ฮะ
อร่อยครับเพื่อนๆค่ะ ปลากุเลาก็อร่อยค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อเปิดค่าการมองเห็น และเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ